เอาละครับมาพบกับ Pokemon Unite อีกครั้งนะครับ เดี๋ยว ในครั้งนี้ผมจะเล่นเป็น Pikachu แล้วกันนะครับ เป็นสาย Attacker สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Pokemon Unite ก็คือเกมแนว MOBA แบบ ROV แหละครับ แต่ว่าตัวละครที่เอามาสู้กันก็จะเป็น ตัวโปเกมอนนะครับ แพ้ชนะขึ้นอยู่กับการทำแต้ม การคิวได้เยอะไม่ได้ขึ้นอยู่กับไม่ได้ส่งผลต่อการแพ้ชนะขนาดนั้นนะครับ โอเคเรามาดูกันเลย โอเคจับคู่ได้ไวมาก เราจะเลือก Pikachu ทันไหมดีกว่า เอ้ยมีคนเลือก อย่าเพิ่งกดนะ อยากเล่น Pikachu อะ โอเค มีโอกาสเขาไปเล่นตัวอื่นนะครับ ตอนที่เล่นแบบไม่ได้ record อะไม่ได้อัดอะโอ้โห เล่นคล่องชนะ kill กระจาย เก็บแต้มกระจาย แต่ทุกครั้งที่อัดเล่นแพ้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอาถรรพ์นี้จะยังอยู่ไหม โอเคคนสุดท้ายเขาไม่ยอมกด มันก็เลยไม่นับนะครับกดแล้ว โอเค โอเคครับ ค้างอะไรไม่ยอมไป เรียบร้อย โหฝั่งนู้นมีตัวปูด้วยปูเสฉวนคือแบบป่วนสุดอะเอาจริงๆ ถึกด้วยป่วนด้วย เซราโอล่าเราน่าจะฟาร์มป่าเนาะ โอเค ช่วงนี้ก็ หนีจากอาการหัวร้อนของ ROV มาหัวร้อนที่ Pokemon Unite แทน นะครับร้อนจริงๆนะดูเหมือนเป็นเกมน่ารักน่ารักแต่เล่นแล้วหัวร้อนจริงๆ ถ้าเสียงไมค์ผมไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่ได้ซื้อไมค์ดีๆมา ครับตอนนี้ใช้เป็นไมค์หูฟังอยู่ โอเคเราไปเล่นบน ถึงมันไม่แนะนำเราก็ตั้งใจไปเล่นบอลอยู่แล้วล่ะเอาท่า Thunder Shock มาก่อนเลย เกมนี้เล่นอยู่บน Nintendo Switch นะครับ ประมาณเดือนกันยาจะลงมือถือเนาะ ทั้ง iOS และ Android เลยเป็นเกม cross platform ด้วย นะครับ เล่นบน Switch ไปแล้วไปเล่นบนมือถือต่อก็คือแบบเล่นต่อได้เลยหมายถึงว่าแบบเลเวลอะไรก็ยังอยู่นะครับ โอเค Electro Web เอาไว้ตรึงศัตรู มีประโยชน์มาก เก็บแต้มครับตอนนี้ผมได้11แต้มแล้ว ศัตรูเริ่มลุกคืบเข้ามา นี่ไอ้ปูเสฉวนตอนล่างแรกมันก็นั่นอยู่หรอก โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไอ้ปูไม่ค่อยเป็นอะไรเลย โอ้โหเซราโอล่ามาอีก ไม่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  เรียบร้อยโอ้โหมันดังได้16แต้ม โอ้โหดังแล้วมันก็ไปอย่าไปตามมันเรามาแต้มดีกว่า ไอ้ไงอย่างแรง เว็บหนีไปก็โดน แต่เราอะจะดังได้เปล่าเฮ้ยมันไม่อยู่อะเราก็ดังเลยทันไว้ทัน มาอ๋ออย่าเพิ่งไปฟ้ามาช่วยก่อน โอเคไอตัวป่ามันมาช่วยเพื่อนอะ ที่ตัวของนี้เราไม่น่ารอด ไปไหนล่ะจะไปเก็บเหรออย่า ห้าม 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 ตายมันเก็บหมดเลยเหรอ โอ้โหมันสุดอะ ไม่เหลือไว้กูบ้างเลย กลับดีกว่า กลับฐานนะครับไปฮิวเลือด อยู่ตรงป้อมก็ฮิวได้แต่มันช้ามาก ต้องไปช่วยล่างปะเนี่ย ที่ตรงนี้อยู่คนเดียวไปก่อนนะ ไม่ไหวว่ะ ตัวแทงตัวอะไรวุ่นวายไปหมดอะ โอ้โหข้างล่างเจอ Pikachu อีกไม่น่ารอดกู เก็บหน่อย เอา โอ้โหมันฮิวให้กัน โอ้โห Pikachu ขึ้นข้างบนเดิมเลย เพิ่งเลเวล6อะ แต่เวลาเราออกมาช่วยบ้างก็ดีนะ ฟาร์มอย่างเดียวเลยแล้วได้ดังมั่งหรือเปล่า ขอแล้วกัน แหมกระโดดหนี เฮ้ยมันเล่นเป็นนะเนี่ยมันแบบกลับไปเก็บกลับไปอะไรดูข้างล่างพังเรียบร้อย อย่ามานะขอดังโอเค โหเพิ่งโผล่นะฟาร์ม ไปเก็บ ไม่น่ารอดใช่ไหมป่าเล่นไม่เป็นอ่ะป่าเราอ่ะไม่เป็น แพ้ได้นะเนี่ย ขอเก็บหน่อย ทันไหมอย่ามาดังนะอย่ามาดังอย่ามาดังนี่ ตายซะ ฟูจิกิโซ ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่ม Pikachu มันก็ซุ่ม Pikachu มันก็ซุ่ม เรียบร้อยเก็บแล้วดังเลยอย่ารออย่ารอ โอ้ยมันยิงแรงมาก ไม่น่ารอดอะเกมนี้จริง เนี่ยอาถรรพ์ถ้าเล่นแล้วอาจจะไม่ไหวจะแพ้ ดูแล้วป่าเราดู มันช็อต โหดังไป แต่มันได้โลตอมข้างบนด้วยอะ ตายซะ ยังไม่ตายอีกเหรอวะโอ้โหดูดิ โคตรตามอ่ะแต้มโคตรตามอ่ะบอกเลย โอ้โหเหมือนเก็บกดนะครับ แต่ก็ไม่น่าชนะเอาจริง อันติมาแล้ว ลงแล้วก็อันติตรงนี้เลยได้ไหม ได้ตัวเดียว นี่แน่เรียบร้อย ร่วงกระจาย แอบไปดังทันปะ ได้หนึ่งเสา ไม่น่าชนะเอาจริง ดูละ ไปซะ ไปดังได้ปะอย่าเฝ้านะโอ้ ปูกลัวปู ไม่เอาเราเพื่อนหายไปหมดเนี่ย แข็งแข็ง อ๋อ ร่วงหมด ตึงครับตึง โอเคไปดูล่างดีไหม เนี่ยคือเราก็ชินมากับพวก ROV ไง เราก็ไม่ค่อยเก็บแต้มหรอกถึงแม้เราจะพูด เราไม่ค่อยเก็บแต้มหรอกเราก็เน้นคิวอยู่ดีอ่ะ มันหนีเก่งด้วยนะมันหนีเก่งด้วยนะเซราโอล่านะ มันไปหาเพื่อนว่ะ เรียบร้อย โอ้โห เห็นก็ไม่ค่อยพูดเลยตอนนี้คือ ไม่ไหวอีก2 นาทีจะไปตามได้ไงแถมมันเอา โลตอมรัวๆเลยอ่ะ เอาผมคนเดียวไหวไหม ดูดิ อะไรล่ะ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 อันติอีอันติอี โหเกาะหนามาก เอาโลตอมก่อน เรียบร้อยอ้าวโลตอมจะตายแล้ว ผมเนี่ยจะตายแล้ว สตั๊กกิ้งไม่มีทางชนะเลยเอาจริงมองตรง มึงตายซะ โหเต็ม50แต่คือไปดังไม่ได้ในประเด็น ขอแอบไปดังได้ปะ แอบเข้าป่าแอบเข้าป่า แอบไปทางลัดปะวะ ไกลมากไม่น่าทันอ่ะแต่ตอนนี้มันคูณ2แล้วได้100นะถ้าเราดังทันนะ ขอให้ไม่มีใครมากวน ขอร้องใกล้แล้วขอร้องขอร้อง100ไปเต็มๆดีครับ แต่เราไม่มีแต้มในตัวละตายก็ไม่เป็นไรแต่เขาเป็นลุมทันเดอร์กันอยู่ ยังไงล่ะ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 เอาจริงตัวชนะนะเอาจริงตัวชนะนะ ไปดังต่ออีกสัก26ได้ปะ เก็บไปหน่อยแล้วก็ดัง เฮ้ยนำแล้วอ่ะมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์ชนะ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดไม่เข็ด โอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อย โหศัตรูก็ได้อีก100อ่ะ โอ้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเฮ้ยทางเราก็ได้อีก100เอามั่งเอามั่งเอามั่งเอาอีกเอาอีก อีก30จะนำไหมอ่ะ แรงอยู่นะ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 ต่อเด้อต่อเด้อ โหมันอึดมากอ่ะเอาจริงมันอึดมาก พอเหอะทำอะไรไม่ได้หรอกตรงนี้ โอ้โห
3, 2, 1.
แพ้ปะวะ ไม่ควรจะแพ้แหละ400โอ้600ไม่มีทาง โอเคครับ แพ้ โอเค โอ้โห เราได้ MVP ฝ่ายแพ้นะ เราดังได้เยอะสุดในเกมดีกว่า แต่ว่าคะแนนรวมน้อยกว่านะครับ เพื่อนในทีมดูคะแนนเขาสิ โอเคครับ งั้นแค่นี้แหละครับ วันนี้แพ้จนได้